อันนี้แนะนำวิธีใช้งานนะ เปิด ดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมา แล้วก็คลิกไฟล์นี้ฮะ ต้องปิดเน็ตนะ ปิดเน็ต แล้วก็มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเสียบสายอยู่มันจะขึ้นแถบยาวๆ เราก็เสียบ แล้วก็เปิดกุญแจฮะ แล้วก็รอแป๊บนึง อ่ะ พอเป็นอย่างนี้พอเราจะแฟลชอันนี้กรณีมันขึ้นโค้ดนะ พอเราจะแฟลชเราเลือกที่ Choice Flash Recovery ฮะ เลือกเบราว์เซอร์ เลือกไฟล์ที่เราจะแฟลชเลือกไฟล์ที่เราจะแฟลชอย่าง T15 สมมุตินะ พอเลือกมาปุ๊บ เราติ๊กตรงนี้ฮะ แค่นี้เอง แล้วเราก็กด write ฮะ แล้วมันจะบอก มันจะฟ้องว่า complete นะฮะ ก็แสดงว่าเป็นอันเสร็จประมาณนั้นฮะ ก็ง่ายๆ แต่มันต้องปิดเน็ตทำนะ โอเค